ประเด็นของวุฒิสภานะครับซึ่งได้ตั้งคณะทำงาน 3 ฝ่ายครับเดินหน้าดันนายกรัฐมนตรี ที่ไม่ได้มาจากระบอบประชาธิปไตยอย่างเต็มที่นะครับโดยนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับได้ออกมาขู่แล้วครับว่าไม่ได้ข้อสรุป 16 พฤษภาคมจะตัดสินใจเองโดยระบุว่านะครับว่าวันนี้จะมีการนัดหารือกับองค์กรอิสระและก็รวมไปถึงภาคธุรกิจด้วยครับ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 แถลงข่าวภายหลังการประชุมวุฒิสภาเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาเสร็จสิ้นลงว่า ผลการประชุมลับได้ข้อสรุป 3 ข้อคือ 1. วุฒิสภาจะตั้งทีมประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทราบกับการทำงานเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ 2. ตั้งทีมงานประสานกับองค์กรภายนอกที่จะเชิญมาให้ข้อมูลหาทางออกประเทศและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานที่ไม่สะดวกมาพบกับวุฒิสภา และ 3. ตั้งเป้าหมายการทำงานให้แล้วเสร็จในวันที่ 16 พฤษภาคม นายสุรชัยกล่าวอีกว่าเชื่อว่าเมื่อผู้ชุมนุมทราบกรอบการทำงานของวุฒิสภาแล้วน่าจะช่วยยับยั้งการตัดสินใจที่จะทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งของทุกกลุ่มที่ชุมนุมอยู่ และจะไม่ทำให้วิกฤตขยายตัวขึ้นไปอีก นอกจากนี้ยังขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่ยังไม่ได้มาร่วมมือและก็หารือกับวุฒิสภาว่าจะรอจนถึงวันสุดท้ายคือวันศุกร์ถ้าไม่ได้รับการตอบรับก็จำเป็นต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ ด้านนายสมชัยแสวงการสวสรรหาเปิดเผยว่าในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้จะพบกับองค์กรอิสระและภาคเอกชนเช่น ตัวแทนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินประธานภาคธุรกิจ 7 องค์กร เลขานุการศาลฎีกาที่อาคารสุขประพฤติ ส่วนในวันที่ 15 พฤษภาคมทางวุฒิสภาจะไปที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเพื่อพบกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย